บ้านริมนาชาแนลนะคะ จะพามาดูบ้านสวยค่ะในบ้านพิกัดอยู่ บ้านสามัคคีหมู่ห้าตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระนะคะในจังหวัดสุรินทร์ค่ะมาดูค่ะ บริเวณบ้านนี่ สิบสี่เมตรคูณสิบสองนะคะนี่ นี่ค่ะ รูปแบบของบ้านค่ะ เราจะพาขึ้นไปดูข้างในนะคะในบริเวณข้างในค่ะ นี่ค่ะ อ่าบ้านค่ะเข้าขึ้นไปดูข้างในนะคะเนี่ย ค่ะจะพามาดูข้างในบ้านนะคะเนี่ย นี่ค่ะ สามห้องนอนนะคะนี่สองห้องน้ำค่ะบริเวณ นี่ค่ะอันนี้เป็นห้องนอนนะคะเนี่ย ข้างๆนี่ก็คือห้องน้ำนะคะเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะฝั่งนี้ค่ะ ประตูนี้ก็จะเดินทะลุข้างหลังได้นะคะนี่นี่ค่ะ ประตูนี้ก็ ค่ะ อันนี้ ถ้าฉุกเฉินก็ทำเป็นห้องนอนได้นะคะนี่ นี่ค่ะตรงประตูนี้ก็เปิดออกข้างนอกได้นะคะนี่ อ่าเดี๋ยวจะพาดูรอบๆบ้านนะคะ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะนี่ นี่ค่ะอันนี้เป็นห้องนอนที่ ดูออกจะกว้างแล้วก็ น่าอยู่มากนะคะนี่ห้องนอน นี่ค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะถ้า มีอะไรดีก็จะลงให้ทุกท่านได้ดูนะคะอันนี้เป็นห้องน้ำค่ะห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ นี่ค่ะ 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 อืมจะพาเข้ามาดูห้องนี้อีกห้องหนึ่งนะคะนี่ นี่ค่ะฝั่งนี้จะเปิดออกข้างนอกได้นะคะฝั่งนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะฝั่งนี้จะจะทะลุข้างหน้าได้นะคะในบ้านรูปแบบบ้าน สองห้องนะคะนี่อันนี้อยู่ ห้องหนึ่งนะคะนี่เป็นห้อง ค่ะห้องนอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะนี่ห้อง รับแขกห้องนั่งเล่นนะคะ
ตอนนี้ไปถ่ายรูปที่ไหนไปมั้ง บ้านทัตตารุ้งแล้ว
อืมจะพามาดูรูปแบบบ้านนะคะนี่ นี่ค่ะรูปแบบบ้านสวยนะคะเนี่ย ภายนอกของบ้านนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู ภายในนะคะภายในในห้องค่ะ อ่ารอบนี้ดูข้างนอกก่อนนะคะเนี่ย รูปแบบบ้านสวยนะคะเนี่ย บ้านริมนาชาแนลนะคะ จะพามาดูบ้านนะคะในบ้านสวยค่ะ พิกัดอยู่บ้านสามัคคีหมู่ห้าตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระนะคะในจังหวัดสุรินทร์ค่ะเนี่ย บ้าน สิบสี่เมตรคูณสิบสองนะคะนี่ สิบสี่เมตรคูณสิบสองค่ะบ้านหลังนี้ค่ะอ่า จะพามาดูรอบๆบ้านนะคะเนี่ย งบประมาณที่ใช้นี่ เก้าแสนบาทนะคะบ้านหลังนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะข้างในของบ้านค่ะ
ทำไมกวดนมนะ ทำไมกวดนมทำไมกวดนม นะคะโอเค.